ให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ช่วงนี้นะจ๊ะได้มาพบกันแล้วนะครับวันนี้เราก็มีศิลปินหลายๆท่านเลยนะครับที่มาไม่ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นพี่ของน้องเพชรนะครับหรือว่า มีรุ่นน้องไหมไม่มีนะวันนี้นะครับมีรุ่นน้องวันไหนจ๊ะแม่จ๋า วันที่เท่าไหร่รุ่นน้องศิลปินรุ่นน้องน้องเพชรจะไปเจอกันวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ ไม่ค่อยได้ยินเลยอะ ที่ไหนครับ เนี่ยเดี๋ยวจบงานเดี๋ยวต้องไปซื้อที่ใส่หูแล้วล่ะหูไม่ค่อยดีไงใช่ไหมล่ะขอบคุณมากครับ วันที่9นะจ๊ะเจอกันที่ชลบุรีต่อน้องเพชรก็ไปเหมือนกันวันนั้นศิลปินรุ่นน้องใครนะ เอาวันนี้ก่อนดีกว่าถ้างั้น <laughs> วันนี้นะครับมีศิลปินหลายๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ที่เป็นแบบไอดอลของน้องเพชรด้วยนะครับมากันเยอะแยะมากมายวันนี้ก็เป็นคิวของน้องเพชรก่อนแล้วกันนะครับได้ขึ้นมาร้องเพลงให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทุกๆท่านฟังนะจ๊ะวันนี้ก็มีเพลงมาฝากกันนะครับเพลงช้าผ่านไปแล้วหนึ่งผลงานเพลงเดี๋ยวช่วงนี้ขอให้แม่แม่บ้านน้องเพชรหน่อยแล้วกันนะครับได้ลุกขึ้นมาโยกย้ายแบบเอ็กซ์ไซส์กันหน่อยนะครับแล้วก็เผื่อแบบจะมีบางคนบางท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับจะได้ออกมาสนุกด้านหน้าเวทีด้วยกันนะจ๊ะใครรู้ตัวว่ายังไม่ถึง30ชูมือขึ้นหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหเนี่ยรู้เลยว่าโกหกกันทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> หยอกเล่นอ้าวช่วงนี้จ้ะ30ยังแจ๋วนะ อะไรนะจ๊ะ ได้ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา ปริบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยปากป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้า จีบจีบได้ไหม แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิ ยังสวย เนี่ยไม่ใช่น้องเพชรรอคนเดียวนะพี่ก็รอเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ยาวไปจ้ะ อ่ะ ท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ ว30ยังแจ๋ว แน่นแจ๋วเสียจนหน้า จีบ อีแม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิ ยังสวย ขอบคุณครับ แม่จ๋า แม่จ๋าเบาๆเบาๆอย่าว่างั้นงี้เลยนะ อุ๊ย อ่ะพี่ว่าอะไรนะพูดดังๆให้แม่ได้ยิน
แดนเซอร์ก็ใช้ตังค์เป็นนะคะ
มันยังเบาไปอยู่อ่ะอุ๊ยแม่อย่าพึ่งแม่แป๊บนึงแม่อย่าพึ่งแม่อย่าพึ่ง เบาไปเบาไปขอดังๆได้ไหมครับเผื่อจะได้มาอีกใบนึงนะ
แม่แดนเซอร์ก็ใช้ตังค์เป็นนะ
มีไหมจ๊ะมีใครอยากร่วมสมทบทุนไหม โอ้ย <laughs> นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้เขาหาเงินกันง่ายขนาดนี้เลยนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ <laughs> นี่หาสมทบแล้วเหรอเนี่ย แล้วไม่จะบอกเมื่อกี้จะบอกว่าอย่าว่าอย่างนั้นงี้เลยนะแม่เบาๆกันนะจ๊ะเมื่อกี้ก้มทีเนี่ยโอ้โหกางเกงในออกเลยอ่ะ หยอกเล่นหยอกเล่น ไม่อายแล้วแม่รุ่นนี้แล้ว <laughs> อ้าวช่วงนี้จ้ะขออนุญาตเพลงสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่าศิลปินเยอะจริงๆนะครับรักคุณยิ่งกว่าใครนะแล้วเดี๋ยวมาสนุกกันต่อช่วงหน้านะจ๊ะกับพี่ๆครับ